การเขียนวงจรไฮดรอลิกแบบอัตโนมัติ 1 กระบอกสูบ ก็จะมีขั้นตอนในการเขียนดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกครับให้เราเปิดโปรแกรมที่เราจะใช้เขียนขึ้นมานะครับโปรแกรม Festo FluidSIM ที่เป็นในส่วนของไฮดรอลิกนะครับ คลิกขึ้นมา เสร็จแล้วเรา ก็ทำการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราจะใช้เขียนกันนะครับ ทีนี้ให้เราเปิดหน้ากระดาษขึ้นมา 1 แผ่นในการ ที่จะใช้เขียนวงจรขึ้นมานะครับ วงจรของเราจะมีอยู่ 2 วงจรด้วยกัน วงจรแรกนะครับเป็นวงจรกำลังนะครับ power circuit วงจรที่ 2 เป็นวงจรควบคุมนะครับ control circuit เรามาเริ่มต้นเขียนวงจรกำลังกันก่อนนะครับ วงจรกำลังนะครับ เครื่องมือหลักที่เราจะใช้ก็คือคำว่า hydraulic ให้เราคลิกที่เครื่องหมายบวกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะมีเครื่องมือแยกย่อยออกมาอีก สัญลักษณ์ที่เราจะใช้นะครับในส่วนแรกก็คือกระบอกสูบ กระบอกสูบจะอยู่ในส่วนของคำสั่ง Actuator นะครับ ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวก กระบอกสูบที่เราใช้นั้นนะครับ เป็นกระบอกสูบชนิดทำงาน 2 ทิศทางนะครับ เราสามารถเลือกตัวนี้ได้เลยครับ นำออกมาวางไว้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานำสัญลักษณ์แถบ เส้นสเกลบรรทัดนี้นะครับ ออกมาใส่ไว้บริเวณปลายก้านสูบครับ ระหว่าง นะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์นี้ออกมา หลังจากนั้น สัญลักษณ์ตัวต่อไปครับ เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของวาล์วบังคับทิศทาง วาล์วบังคับทิศทางอยู่ในคำสั่งคำว่าวาล์วนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกตามรูปได้เลยนะครับ วาล์วที่ใช้เราใช้เป็นวาล์ว4/2 ตัวนี้นะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วให้ดับเบิลคลิกที่วาล์วครับ เซตค่าต่างๆให้ ตรงตามงานที่เราจะใช้นะครับ ก็คือใส่กลไกให้กับวาล์ว เราเลือกใช้เป็นการสั่งงานด้วย solenoid นะครับ แล้วก็เลื่อนวาล์วขับด้วยสปริงนะครับ อันนี้ให้คลิกตามนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลย เราก็จะได้วาล์วออกมาทันที ถัดไปครับเป็นแหล่งจ่ายนะครับ แหล่งจ่ายของเราจะอยู่ในคำสั่ง Supply E Main ตอนนี้แหล่งจ่ายเนี่ยเราสามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือใครจะ ถนัดใช้ ตัวนี้กับแท้งได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเลือกใช้ที่เป็นชุดต้นกำลังนะครับ ที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เต็มๆแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้เลย นะครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ออกมา ทีนี้ทำการลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรนะครับ ลากตามผมได้เลยนะครับ ส่วน TS ตอนนี้เราไม่ได้ใช้งานดับเบิลคลิก นะครับ เราปิดรูใช้งานไว้ก่อน ส่วนรู B นะครับ กับรู A ลากตามนี้ได้เลย นะครับ เราก็จะได้วงจรออกมานะครับ ถัดไปนะครับเป็นการใส่โค้ดให้กับอุปกรณ์นะครับ โดยการเลือกใช้คำสั่งด้านล่างสุดนะครับ เพราะว่าผมจะเลือกใช้เป็นเทคข้อความ ดึงเทคข้อความออกมานะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกที่เทค เราใส่โค้ดลงไปได้เลยครับ พิมพ์โค้ดลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่เป็น 1.0 เสร็จแล้วกดโอเคได้เลย ส่วนวาล์ว 4/2 นะครับ โค้ดที่ใช้นะครับ เราใช้เป็น 1.1 เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ เราก็จะได้โค้ดออกมาตามนี้เลย ถัดไปเป็นการใส่โค้ดให้กับ solenoid ครับ solenoid เราเอาเมาส์ไปคลิกบริเวณรูกลมๆนะครับ ให้เป็นสีเขียวแล้วดับเบิลคลิก เราจะใส่โค้ดในนี้นะครับ อันนี้ใส่เป็น y 1.2 เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ เราก็จะได้โค้ดออกมาแล้ว ถัดไปครับเซตค่าต่างๆ ใส่โค้ดบริเวณเส้นสเกลบรรทัด บริเวณกระบอกสูบนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปดับเบิลคลิก แถวแรกครับ ช่อง label ตัวนี้ให้ใส่เป็นโค้ด S 1.4 นะครับ ส่วนค่าตรงนี้เราใส่เป็น 0 2 ตัวเลยนะครับ แถวที่ 2 โค้ดตัวถัดมาเราใช้เป็น S 1.3 นะครับ ส่วนค่าตัวเลขตรงนี้เราใส่เป็น 200 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ เราก็จะได้ส่วนประกอบนะครับ ในส่วนของวงจรกำลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นการเขียนวงจรควบคุมนะครับ Control Circuit วงจรควบคุมโดยหลักเราก็จะใช้เครื่องมือที่อยู่ในแท็บของ Electrical Control เป็นหลักนะครับ ให้เราไปคลิกที่เครื่องหมายบวก สิ่งแรกนะครับที่เราจะนำออกมาใช้นะครับสัญลักษณ์แรกก็คือสัญลักษณ์ของแหล่งจ่ายกระแสไฟ จะอยู่ในคำสั่ง power supply นะครับ เราก็จะใช้เป็นไฟกระแสตรง 24 โวลต์นะครับ มีอยู่ 2 ขั้ว ขั้วบวกก็คือบวก 24 โวลต์นะครับ เป็นไฟขั้วบวก แล้วก็ขั้วลบเราใช้เป็น 0 โวลต์แบบนี้นะครับ อันนี้คือแหล่งจ่ายกระแสไฟ ถัดไปครับสัญลักษณ์ที่ใช้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ในคำสั่งนี้นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็คลิกตามรูปนี้อีกทีหนึ่ง เราใช้เป็นสวิตช์ปุ่มกดแบบ push button นะครับ ก็คือสัญลักษณ์นี้ สังเกตที่ด้านล่างก็ได้นะครับ จะมีคำศัพท์บอกอยู่นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้ออกมา เสร็จแล้วนำมาวางไว้ ถัดไปเป็นสัญลักษณ์สวิตช์ push button หน้าสัมผัสแบบปกติปิด ก็คือรูปนี้ แล้วก็ให้เราดึงออกมานะครับ มาวางไว้ ตัวถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของรีเลย์ รีเลย์จะถูกเก็บไว้ในคำสั่งคำว่ารีเลย์นะครับ ให้คลิกที่เครื่องหมายบวกทีหนึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ ตามรูปเลย เสร็จแล้วดึงออกมาวางนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราไปใส่โค้ดให้กับสัญลักษณ์นะครับ เริ่มแรกเราใส่โค้ดที่สวิตช์ push button ที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิดนะครับ ดับเบิลคลิกได้เลย ตรงช่อง label ตรงนี้เราใส่โค้ดเป็น S 1.2 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ถัดมาครับสวิตช์ push button ที่เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติปิดนะครับ ดับเบิลคลิก ตรงช่อง label ก็ใส่เป็น S 1.5 เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ถัดมานะครับรีเลย์เราใช้เป็น โค้ด ที่เราใส่เป็น K1 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ทีนี้ทำการลากให้เกิดเป็นเส้นวงจร ตามรูปเลยนะครับ ตรงไหนที่เราไม่ตรงเราขยับไม่ตรงนะครับเราก็จะได้เป็น วงจรขึ้นมานะครับ ตามรูปเลยนะครับ อันนี้ก็คือวงจรในส่วนของลายที่ 1 ต่อไปนะครับเป็นการเขียนในส่วนของลายที่ 2 ลายที่ 2 สัญลักษณ์ที่เราใช้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสจะถูกเก็บไว้ที่คำสั่งสวิตช์นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงคำว่า General Switch นะครับ คลิกอีกทีหนึ่งครับที่เครื่องหมายบวก หน้าสัมผัสที่ใช้เราใช้เป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิดครับ รูปนี้ดึงออกมา นำมาวาง เสร็จแล้วเราดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ได้เลยนะครับ เพื่อจะใส่โค้ดได้เลย ตรงนี้เราใส่เป็นโค้ด K1 นะครับ เราจะให้หน้าสัมผัสตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสของ K1 นะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนรูหมายเลข 3 ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเลข 1 ครับ เราจะใช้ขั้วเนี่ยเป็นขั้วหมายเลข 1 ในการต่อวงจร ในภาคปฏิบัตินะครับ เราจะใช้เป็นขั้วหมายเลข 1 เสร็จแล้วเราลากวงจรได้เลยครับ ในส่วนของลายที่ 2 ตามรูปเลยนะครับ ส่วนรูด้านล่างรู4นี้เราลากมาตรงนี้ครับ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ต่อไปการเขียนวงจรในลายที่ 3 นะครับ ลายที่ 3 อุปกรณ์ตัวแรกรู้สึกจะเป็นหน้าสัมผัส โค้ดเป็น K1 นะครับเราสามารถใช้ตัวนี้เลยครับ Copy เลยครับ อะไรที่เราเซตไว้แล้วนะครับ ที่มันใช้ซ้ำเราสามารถ Copy ไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้ในการเขียนให้มันเร็วขึ้น เสร็จแล้วก็วางไว้นะครับ ถัดไปครับเป็นหน้าสัมผัสแบบปกติเปิดผมก็ยังสามารถ Copy ตรงนี้ได้อีกนะครับ มาวางไว้ ตรงนี้เราใส่เป็น K1 นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนโค้ด เราก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ เราก็ใส่ตรงช่อง label นะครับ เป็นโค้ดว่า S1.4 นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้ออกมา ถัดไปเป็นหน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสที่เป็นปกติปิดก็คือตัวนี้นะครับ ดึงออกมาอีก 1 ตัว มาวางไว้นะครับ ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ เสร็จแล้วใส่โค้ด เปลี่ยนโค้ดเป็น S1.3 กดโอเค นะครับ ก็จะได้สัญลักษณ์ออกมา ถัดไปครับเป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์เรา Copy ตัวนี้ได้เลยนะครับ Copy ได้เลย แล้วก็วาง นะครับ ส่วนรีเลย์ตัวนี้ที่เรา Copy มานะครับทำการดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนโค้ด ตัวนี้ใส่เป็น K ตัวที่ 2 ครับ K2 นะครับ อันนี้ลายที่ 3 ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วลากให้เกิดเป็นเส้นวงจร นะครับ ตามรูป พยายาม ถ้าเส้นไม่ตรงพยายามปรับให้ตรงนะครับ เพื่อให้ดู สวยงามแล้วก็ให้วงจรของเราดูเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ ถ้าตรงนี้ระยะไม่พอก็ขยับได้นะครับ ก็จะได้เส้นวงจรขึ้นมาในลายที่ 3 ถัดไปครับลายที่ 4 ลายที่ 4อุปกรณ์ที่เราจะใช้เป็นหน้าสัมผัสปกติเปิด นะครับเรา Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับ Copy ไป แล้วก็วาง ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่สัญลักษณ์ตัวนี้ที่เราวางไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้โค้ดที่ใช้เราเปลี่ยนเป็น K2 ครับ เราจะให้หน้าสัมผัสตัวนี้เป็นหน้าสัมผัสของ K2 เสร็จแล้วลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรครับ ลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรแบบนี้ขึ้นมา เห็นนะครับ หลังจากนั้นหน้าสัมผัส K2 ใช้อีก1ตัวครับ ก็ Copy ไปเลยครับ แล้วก็วาง แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ สัญลักษณ์ตัวถัดไปเป็นสัญลักษณ์ของ solenoid นะครับ solenoid จะถูกเก็บไว้ที่รีเลย์นะครับ สัญลักษณ์ของ solenoid คือตัวนี้นะครับ ดึงออกมา แล้วมาวางนะครับ ดับเบิลคลิกที่ solenoid ใส่โค้ดเป็น y 1.2 นะครับ แล้วกดโอเคได้เลย หลังจากนั้นลากให้เกิดเป็นเส้นวงจรนะครับ ปรับให้ตรงนะครับ ปรับระยะให้ดูสวยงาม เสร็จแล้วลากวงจรนะครับเราก็จะได้วงจรออกมานะครับ เรียบร้อยแล้ว ทำการทดสอบวงจรนะครับ กด Start ด้านบน ครับ ผมก็จะทดสอบโดยการกดสวิตช์ S 1.2 ครับ เริ่มต้น กดสวิตช์ S 1.2 ปุ๊บ ลูกสูบก็จะเกิดการทำงานครับ เคลื่อนที่ออก เคลื่อนที่เข้านะครับ เป็นอัตโนมัติ นะครับ ต้องการหยุดการทำงานของวงจรนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ S 1.5 ครับ วงจรก็จะหยุดการทำงานนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ สั่งให้วงจรทำงาน เอาเมาส์ไปกด S 1.2 หยุดการทำงานนะครับ ไปกด S 1.5 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ